โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับ ก็บอกไปแล้วครับว่าโปรตุเกสโคตรจะเด็ดขาดสุดจัดประหลัดบอกครับ ก็บอกเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วครับ ให้ไปคัดไปแยกไปเน้นยังไงก็เห็นกำไรอย่างแน่นอนครับ หรือใครอยากได้มากกว่าหน้าช่องที่ผมได้จัดไว้ครับ รายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์สกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับ รับรองจะหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกแล้วครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามที่ตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับ ผมขอคนละหนึ่งเม้นคนละหนึ่งหัวใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้สนุกได้ลุ้นกันทุกค่ำคืนครับ งั้นเราไปต่อกันที่คู่แรกที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับ ไปลุยกันเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับระหว่างโครเอเชียครับ วันนี้จะเปิดบ้านเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของสาธารณเช็กครับ โอ้โห ก็บอกว่าโคตรจะเด็ดขาดทางฝั่งทีมเยือนครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งเจ้าถิ่นก็บอกว่ากินไม่ได้ครับสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาสองใส่หยองไปหนึ่งครับขุมกำลังของค่ำคืนนี้เป็นรองพอสมควรครับ ศักยภาพคนนี้ถือว่าเป็นรองเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนของเราน่าจะเป็นพระเอกในค่ำคืนนี้ในสนามก็บอกไว้เลยว่ายังสุดจัดอีกเช่นเคยครับสามเกมที่ผ่านมาก็การันตีความเด็ดขาดและความชัดเจนครับกองหน้าโคตรจะอันตรายครับและกองหลังของเขาโคตรจะเหนียวแน่นอุ่นใจได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับยังไงวันนี้ก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับอย่างเช็คครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับ รายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์สกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับ รับรองว่ายังหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานไปกับผลงานที่ผมได้จัดไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ตุ๋งคอนเนอร์แล้วเจอของจริงครับ มันหมานเด้อสวัสดีครับ